วันที่ 24 มิถุนายน 2567 นายแพทย์พีรยุทธ์ สานุกูล ผู้ช่วยอธิบดีกรมอนามัย และผู้อำนวยการศูนย์อนามัยที่ 10 อุบลราชธานี เป็นประธานในพิธีเปิดการประชุมเชิงปฏิบัติการ พัฒนาศักยภาพและ Kick Off ทีม SEhRT ระดับจังหวัดเขตสุขภาพที่ 10 ณ โรงแรมกิจตรงวิวรีสอร์ท อำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานีโดยศูนย์อนามัยที่ 10 อุบลราชธานีร่วมกับท้องถิ่นจังหวัด สำนักงานสาธารณสุขจังหวัด ในเขตสุขภาพที่ 10 จัดขึ้นระหว่างวันที่ 24 ถึง 26 มิถุนายน 2567 เพื่อจัดตั้งทีม SEhRT และพัฒนาศักยภาพทีม SEhRT ให้รองรับภาวะฉุกเฉิน ทางสาธารณสุข ด้านส่งเสริมสุขภาพและอนามัยสิ่งแวดล้อมระดับจังหวัด ในพื้นที่เขตสุขภาพที่ 10 ใน 3 ประเด็นหลักคือมีความรู้ความเข้าใจถึงหลักการจัดการภาวะฉุกเฉินทางสาธารณสุข บทบาทหน้าที่ทีม SEhRT และการประเมินความเสี่ยงด้านสุขภาพและสิ่งแวดล้อมในภาวะฉุกเฉิน เข้าใจถึงหลักการและแนวทางการลงพื้นที่เผชิญเหตุการณ์ และเข้าใจถึงการจัดการและการเฝ้าระวังด้านอนามัยสิ่งแวดล้อมในศูนย์พักพิงชั่วคราว ผู้เข้าร่วมประชุมประกอบด้วยผู้รับผิดชอบงานอนามัยสิ่งแวดล้อมจากองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น องค์การบริหารส่วนจังหวัด เทศบาลนคร เทศบาลเมือง เทศบาลตำบล สำนักงานสาธารณสุขจังหวัด สำนักงานสาธารณสุขอำเภอ โรงพยาบาลในจังหวัดอุบลราชธานี ศรีสะเกษ ยโสธร มุกดาหาร และอำนาจเจริญ และคณะทำงาน Operation ศูนย์อนามัยที่ 10 อุบลราชธานี รวมจำนวน 180 คนด้านนายแพทย์พีรยุทธ์ สานุกูล กล่าวเพิ่มเติมว่าปัจจุบันสถานการณ์ภาวะฉุกเฉินทางสาธารณสุขที่เกิดขึ้น เช่น อุทกภัย ภัยร้อน ภัยแล้ง ฝุ่นละอองขนาดเล็ก ดินโคลนถล่ม น้ำป่าไหลหลาก สารเคมีรั่วไหล โรคระบาด โรคอุบัติใหม่ และโรคอุบัติซ้ำ มีแนวโน้มทวีความรุนแรง และมีความเสี่ยงเกิดขึ้นในหลายพื้นที่ของประเทศไทย รวมถึงพื้นที่เขตสุขภาพที่ 10และส่งผลกระทบต่อสุขภาพของประชาชนทุกกลุ่มวัย โดยเฉพาะกลุ่มเสี่ยง กลุ่มเปราะบาง ดังนั้นเพื่อเป็นการลดความเสี่ยงทางสุขภาพจากภัยพิบัติดังกล่าว การสร้างความเข้มแข็ง และสร้างกลไกการเตรียมความพร้อมสำหรับทีม SEhRT Special Environmental Health Response Team ระดับจังหวัด จึงเป็นสิ่งที่มีความจำเป็น เพื่อให้ประชาชนได้รับการป้องกันคุ้มครอง ลดความเสี่ยงสุขภาพจากภาวะฉุกเฉินทางสาธารณสุข ด้วยการจัดการสุขาภิบาล สุขอนามัย และอนามัยสิ่งแวดล้อมที่ได้มาตรฐาน
ตอนนี้ก็เป็นโอกาสอันดีที่เขตสุขภาพที่ 10 จะเป็นเขตนำร่องที่มีการพัฒนาศักยภาพบุคลากรสาธารณสุขให้มีความสามารถในการเรื่องของการตระหนักรู้นะฮะตระหนักรู้พอเรารู้ประเด็นปัญหาแล้วว่าเป็นความฉุกเฉินนะฮะก็จะมีทีมงานที่เราเซตขึ้นมาในรอบนี้นะฮะที่จะเป็นสตาฟของเราดำเนินการตามแผนปฏิบัติการที่เราได้ออกแบบไว้ในแต่ละประเด็นปัญหาเพื่อเข้าไปแก้ไขปัญหาไปประเมินสถานการณ์แล้วก็ไปดำเนินการแก้ไขนะฮะหลังจากนั้นไปเราก็จะเรื่องของการตอบโต้หรือว่าให้การสื่อสารเชิงรุกให้ทราบว่าปัจจุบันนี้ ที่เกิดเหตุเนี่ยดูแลอย่างไรและมีผลกระทบกับสุขภาพประชาชนในพื้นที่ของเราอย่างไรแล้วก็จะดูแลตนเองอย่างไรเพื่อให้ปลอดภัยนะฮะจากการเกิดสาธารณภัยในประเด็นนั้นๆโดยเฉพาะในส่วนของเขตสุขภาพที่ 10 เราอย่างเช่นประเด็นเรื่องของน้ำท่วมเนี่ยฮะก็จะประเด็นเรื่องของโรคติดต่อต่างๆนะฮะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของโรคท้องเสียอุจจาระร่วงเรื่องน้ำกัดเท้าต่างๆที่ต้องมีความรู้ในการดูแลหรือเรื่องของประเด็นเรื่องของ ที่เกี่ยวกับสารเคมีเนื่องจากอุบัติเหตุของ โรงงานสถานประกอบการนะฮะที่เกิดการระเบิดหรือการ ผิดพลาดจากการประกอบการแล้วเกิดการรั่วไหลของสารเคมีอย่างเงี้ยฮะก็จะมีทีมของเราที่เราได้พัฒนาในวันนี้นะฮะว่าประกอบด้วยทีมแต่ละจังหวัดเนาะจะมีใครบ้างเข้าไปทำงานภายใน ร่วมกันระหว่างกรมต่างๆภายในกระทรวงสาธารณสุขแล้วก็กระทรวงต่างๆที่ทำงานร่วมกันนะฮะว่าใครจะมีบทบาทหน้าที่อย่างไรในการที่จะไปประเมินนะฮะอย่างทั้งเรื่องของอาหารเรื่องของน้ำเรื่องของสิ่งแวดล้อมต่างๆเรื่องของอากาศต่างๆว่ามีผลต่อกระทบต่อสุขภาพไหมไม่ใช่เฉพาะระยะสั้นที่เราดำเนินการแก้ไขเพราะจะต้องติดตามผลในระยะยาวด้วยว่ามันจะมีผลกระทบต่อเนื่องในกระบวนการห่วงโซ่การผลิตหรือไม่นะฮะเพื่อจะได้อาหารนะฮะน้ำที่มีคุณภาพให้ประชาชนได้ดื่มได้ใช้ได้อุปโภคบริโภคอาหารที่ปลอดภัยเนาะเพื่อสุดท้ายแล้วจะได้มีสุขภาพที่ดีนะฮะมีอายุไขที่ยืนยาวตามยุทธศาสตร์ชาติ 20 ปีแล้วที่เราคาดหวังให้มีคนมีอายุค่าเฉลี่ยเมื่อแรกเกิดไม่น้อยกว่า 85 ปีและมีอายุค่าเฉลี่ยของการมีสุขภาพดีไม่น้อยกว่า 75 ปีฮะ